สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับพี่โตอีกแล้วนะครับผมวันนี้พี่โตจะพาทุกคนมา ฉีดยาฆ่า ต้นไม้ อ่อนๆแบบนี้กันนะครับผมนี่นะครับผมต้นไม้พวกนี้มันขึ้นอยู่ในไร่ของพี่โตนะครับผมเป็นพื้นที่ที่พี่โตไม่ได้ใช้ปลูกอะไรนะครับจะเป็นพวกนี้ครับผมปอสา พวก กระถินพวกนี้เยอะๆเยอะแยะเลยนะครับผม อันนี้เป็นต้นไม้ที่พี่โต โค่นต้นออกไปแล้วนะครับผมแล้วมันแตกยอดขึ้นมาใหม่ นี่นะครับผม แตกยอดขึ้นมาใหม่เดี๋ยวพี่โตจะทำการ ฉีดยาฆ่าให้มันตายให้หมดเลยนะครับผม พวกต้นไม้ที่มันแตกมาใหม่ๆแบบนี้มันจะค่อนข้างที่จะฆ่าให้ตายยากนะครับผมแต่ว่า สำหรับพี่โตแล้วพี่โตมีสูตรยาที่จะ ใช้ฆ่าครับผมใช้ฆ่าต้นไม้พวกนี้ให้ตายได้นะครับผม ไม่ยากเลยนะครับผมไม่ยากเลยเดี๋ยวพาไปดูยากันครับว่าพี่โตใช้ยาอะไร นะครับผมนี่เยอะแยะเลยโอ้โหต้นนี้สูงท่วมหัวพี่โตเลยนะครับผมแต่ไม่ใช่ปัญหาครับผมพี่โตสามารถฆ่าให้ตายได้ง่าย ๆเลยครับผม อันนี้คือยาที่พี่โตจะเลือกใช้ในวันนี้นะครับผม นี่พี่โตจะเลือกใช้ ตัวนี้ครับผมนี่ชื่อสามัญตรงนี้นะครับผมชื่อสามัญ 2,4-D ตัวนี้นะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือชื่อสามัญไกลโฟเซตตัวนี้นะครับผมไกลโฟเซตตัวนี้ อัตราส่วนที่พี่โตจะใช้นะครับผมพี่โตจะใช้แบบเข้มข้นเลยก็คือจะใช้100 ซีซี บวกกับ ไกลโฟเซต100 ซีซี ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้เป็นถ้วยตวงนะครับผมก็คือใช้ นี่ครับผม อันนี้นี่นะครับผมนี่ตรงนี้100 ซีซี นะครับผม100 ซีซีเห็นไหมเอ่ย นี่นะครับผมพี่โตให้ดูให้เห็นชัดๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะใช้1ถ้วยตวงนะครับผมสำหรับตัวนี้1ถ้วยตวงแล้วก็อันนี้กับอีก1ถ้วยตวงนะครับผม จะผสมน้ำ20 ลิตรนะครับผมก็คือ1เป้ฉีดยานี่แหละ อันนี้ฉีดมาได้3วันแล้วนะครับผม สภาพของต้นกระถินที่พี่โตฉีดเนี่ยมันก็จะเริ่มเหลืองๆแล้วครับผม เริ่มเหี่ยวแล้วเริ่มตายแล้วนี่นะครับผมเดี๋ยวพี่โตจะพามาดูอันนี้ปอสานี่เหี่ยวเลยนะครับผมยอดนี่ม้วนเลยนะครับผมส่วน นี่ครับผม เดี๋ยวพามาดูนะครับผมเหี่ยวหมดแล้วนะครับผม3วัน3วันเอง นี่นะครับผม ไอ้พวกต้นกระถินพวกนี้ครับพวกต้นกระถินเนี่ยที่ทุกคนเห็นเนี่ยครับผม ถ้าผ่านไป ประมาณสัก7วันเนี่ยพี่โตคิดว่ามันน่าจะเปลี่ยนกลายเป็นสีเหลืองหมดเลยนะครับผมจากประสบการณ์ที่พี่โตเคยฉีดเนี่ยนะครับผมมันจะเป็นสีเหลืองหมดเลย ไอ้หญ้าข้างล่างนี่ก็ไม่รอดนะครับผมเนี่ยพวกเนี้ยเป็นหญ้าใบฟางนะครับผมเนี่ย ไม่รอดเหมือนกันนะครับผมเหี่ยวเหมือนกันตายเหมือนกันกระถินนี่เหลืองเลยเหลืองเห็นได้ชัดเลยครับผมกระถินเนี่ยครับผมเนี่ยลักษณะมันจะเป็นเหมือนต้นนี้ครับเนี่ยลักษณะมันจะเป็นเหมือนต้นนี้ครับผมถ้าเราใช้ 2,4-D ผสมกับ ไกลโฟเซตนะครับผมลักษณะของต้นกระถินอ่ะมันจะกลายเป็นสีเหลืองทองแบบนี้เลยมันจะเป็นสีเหลืองทองทั้งดงเลยถ้าทั้งดงนี้เป็นดงกระถินอ่อนนะครับผมมันจะเหลืองแบบนี้ทั้งดงเลยนะครับผมอันนี้เพิ่งผ่านมาแค่3วันนะครับเดี๋ยว7วันเนี่ยมันจะเหลืองกว่านี้เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวอีก7วัน เนี่ยพี่โตจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมตอนนี้พี่โตมาอัปเดตเพิ่มเติมให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากที่ครบ7วันแล้วนะครับผมนี่ครับผม อาการของต้นกระถินที่เราฉีดนะครับผมก็จะมีสีเหลืองทองทั้งดงแบบนี้เลยนะครับผมนี่อย่างนี้เลยจากบริเวณนี้ที่เคยเป็นสีเขียวนะครับผม ครั้งแรกเลยเมื่อตอนต้นคลิปเนี่ยตอนนี้เป็นสีเหลืองทองหมดแล้วครับ นี่ครับผมอาการแบบนี้คือ บอกได้เลยครับผมว่าไม่รอดนะครับผมสภาพนี้ไม่รอดเด็ดขาด นี่ครับผมบางกิ่งเนี่ยเหี่ยวแล้วนะครับผมนี่อันนี้พี่โตให้ดูนี่เห็นไหมครับผมเหี่ยวแล้ว ยอดนี่เหี่ยวเลยนะครับผม อันนู้นตรงนู้นเป็นต้นปอสานะครับผมเหี่ยวเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวพี่โตจะ ไล่กล้องให้ดูเลยนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับผมเริ่มเหี่ยวแล้วนะครับผม ผ่านไป7วันนะครับผม ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมยาสูตรนี้ ถ้าทุกคนสนใจเนี่ยลองเอาไปใช้ดูก็ได้นะครับผม เดี๋ยวพี่โตจะไล่ภาพให้ดูนะครับ นี่ครับ สีเหลืองทองสวยอลามนะครับผมจากที่เคยเป็นสีเขียว นี่ครับ นี่เดี๋ยวพี่โตจะพาเข้ามาดูใกล้ๆเลยนะครับผมนี่ใกล้ๆเลยจะสังเกตเห็นว่ายอดตอนนี้ เริ่มเหี่ยวแล้วนะครับผมนี่ช่วงนี้นี่ช่วงนี้นะครับผมยอดมันจะเหี่ยวและจะไหม้แล้วนะครับผม ทุกคนจำต้นนี้ได้ไหมครับผมต้นนี้ที่เมื่อตอนต้นคลิปพี่โตเคยบอกว่า มันสูงท่วมหัวเลยอ่ะนี่แหละครับผม ไม่รอดครับไม่รอดนะครับผมพี่โตสามารถฆ่าให้ตายได้ง่ายๆเลยนะครับผมขนาดสูงท่วมหัวอย่างนี้ก็ไม่รอดนะครับ นี่ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์ให้กับทุกคนบ้างนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมรบกวนกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โตด้วยนะครับ สวัสดีครับ